สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของอาวุธกันดีกว่า ซึ่งอาวุธชนิดนี้เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดเป็นอาวุธประเภทปืนใหญ่หรือว่า artillery ที่นับว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่รุนแรงที่สุดในยุคนั้นเลยนะครับผมเพราะอะไรกัน เพราะมันเป็นการผสมผสานกันระหว่างการใช้ปืนใหญ่นะครับและหัวรบนิวเคลียร์นั่นเองนะครับผมทำให้มันเนี่ยกลายมาเป็นอาวุธปรมาณูที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกนั่นเองนะครับ เจ้าอาวุธชนิดนี้เนี่ยมันมีชื่อว่า M28 Davy Crockett นะครับผมเรื่องราวของมันจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มรับฟังกันได้เลยครับ หลังจากจบเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วเนี่ยนะครับ อย่างที่ทุกคนก็น่าจะรู้กันว่าสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยจบอย่างเป็นทางการก็คือตอนที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับได้ทำการยอมแพ้ต่อกองกำลังสัมพันธมิตร ด้วยเหตุการณ์สำคัญนั่นก็คือการทิ้งระเบิดปรมาณูหรือว่า atomic bomb เนี่ยลงไปที่จังหวัดฮิโรชิมาและจังหวัดนางาซากินะครับนั่นเนี่ยทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยยอมแพ้เลยนะครับผมในสงครามโลกครั้งที่ 2 และพอจบสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วเนี่ยนะครับผมประเทศต่างๆเนี่ยก็ได้นะครับผมนำเทคโนโลยีปรมาณูเนี่ยไปพัฒนาและคิดค้นสร้างเป็นอาวุธกันขึ้นมาเองนะครับผมนั่นเนี่ยรวมไปถึงนะครับสหภาพโซเวียต ฝรั่งเศส อังกฤษนะครับและแน่นอนว่าอเมริกาเนี่ยก็นะครับผมทำการพัฒนาอาวุธปรมาณูของเดิมเนี่ยให้มันหลากหลายมากขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อเอาไว้ใช้คานอำนาจกับฝั่งของโซเวียตในสงครามเย็นนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับผมว่าการพัฒนาอาวุธปรมาณูหรือว่านิวเคลียร์เนี่ยนะครับนอกจากจะพัฒนาให้มันมีประสิทธิภาพและอานุภาพการทำลายล้างที่สูงขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเรียกได้ว่านะครับผมในช่วงสงครามเย็นเนี่ยอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยนะครับผมมีประสิทธิภาพมากกว่า Fat Man กับ Little Boy ซึ่งเป็นระเบิดที่ใช้ทิ้งที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมเป็นหลายสิบเท่าเลย แต่นอกจากที่ประเทศเหล่านี้เนี่ยนะครับผมจะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ให้มันมีประสิทธิภาพที่มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเนี่ยพวกเขาเนี่ยนะครับผมยังแยกไปพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ให้มันมีประสิทธิภาพที่น้อยลงเรื่อยๆ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมเพื่ออะไรกันทำไมถึงต้องการที่จะสร้างระเบิดนิวเคลียร์หรือว่าอาวุธนิวเคลียร์ที่มันมีประสิทธิภาพน้อยลงด้วยปกติ ถ้าอยากจะพัฒนาอาวุธมันต้องพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นไม่ใช่เหรอ ด้วยความที่นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยนะครับมันจะจัดเป็น strategic weapon นะครับหรือแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยมันคืออาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่ปกติเนี่ยนะครับไม่ได้เอาไว้ใช้ในการสนับสนุนการรบโดยตรง แต่มันเอาไว้ใช้เนี่ยนะครับเพื่อคานอำนาจ หรือถ้าต้องใช้จริงๆเนี่ยมันก็เอาไว้ใช้ทำลายเมืองทั้งเมืองนะครับผมเป็นอาวุธทำลายล้างสูงที่บางทีเนี่ยมันอาจจะรุนแรงเกินความต้องการ ในการเอามาใช้ในสมรภูมินะครับด้วยเหตุนี้เนี่ยนะครับผมแนวคิดที่จะสร้างนิวเคลียร์ที่จะสามารถเอามาใช้ในเชิง tactical นะครับผมหรือในเชิงยุทธวิธีเนี่ยคือถ้าแปลง่ายๆเนี่ยนะครับก็คือเอาไว้ใช้ในสมรภูมิ เอาไว้ใช้ช่วยในการรบได้จริงๆ ใช้เป็นปืนใหญ่เลยใช้เป็นระเบิดทิ้งได้จริง ๆ เลยเนี่ยมันจึงผุดขึ้นมานะครับผมแล้วก็ได้มีการพัฒนาแล้วก็สร้างนะครับอาวุธนิวเคลียร์ขนาดจิ๋ว ที่เอาไว้ใช้นะครับผมโจมตีเป้าหมายทางการทหารไม่ว่าจะเป็นหน่วยรบหน่วยบัญชาการนะครับผมหรือว่าฐานทหารต่างๆเนี่ยให้อำนาจการทำลายล้างมันอยู่ในวงแคบๆไม่ให้มันทำลายเมืองทั้งเมืองไม่ให้มันทำลายจังหวัดไปครึ่งจังหวัดอะไรแบบนี้นะครับอาวุธเหล่านี้เนี่ยนะครับเลยถูกคิดค้นแล้วก็สร้างขึ้นมาตลอดระยะเวลาของสงครามเย็นเลยนะครับผมมีหลายรุ่นหลากหลายมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นนะครับปืนใหญ่อัตราจรปืนใหญ่ทั่วๆไปนะครับผมเป็นจรวดก็มี Rocket Artillery คือมีมากมายเลยนะครับผมแต่รุ่นที่เราจะเอามาพูดกันถึงในวันนี้เนี่ยมันคือนะครับผมรุ่น M28 และ M29 Davy Crockett นะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นอาวุธนิวเคลียร์ที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกนะครับเจ้า M28 หรือว่า M29 เนี่ยนะครับผมมันคือปืนยิงหัวรบนิวเคลียร์ที่เป็นปืนระบบไร้แรงสะท้อนนะครับผมหรือว่าปืนปรสเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อยิงหัวรบปรมาณูรุ่น W54 รูปร่างหน้าตามันเป็นอย่างนี้เลยนะครับโอ้ยเล็กน่ารักดีเนาะแต่ถึงเล็กน่ารักแบบนี้เนี่ยนะครับยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ยังเป็นอาวุธที่น่ากลัวมากๆเลยเช่นเดียวกันเพราะว่าอานุภาพการทำลายล้างของมันเนี่ยนะครับเทียบเท่ากับ TNT ถึง 20 ตันเลยทีเดียวซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าอานุภาพการทำลายล้างของ TNT 20 ตันเนี่ยมันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอจริงๆเนี่ยนะครับมันก็รุนแรงระดับหนึ่งนะแต่มันก็ไม่ได้รุนแรงมากเท่ากับระเบิดชนิดอื่นๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นภัยร้ายเลยของอาวุธชนิดนี้เนี่ยมันไม่ใช่ความรุนแรงจากการระเบิดนะครับผมเพราะนอกจากความรุนแรงของการระเบิดแล้วเนี่ยนะครับมันยังมีเรื่องของความร้อนด้วยนะครับผมความร้อนที่จะแผดเผาทุกสิ่งทุกอย่างในรัศมี 60 เมตรนะครับผมแต่ 60 เมตรเนี่ยฟังดูแล้วมันอาจจะไม่ได้ดูรุนแรงถูกไหมแต่อย่าลืมนะครับผมว่านี่เนี่ยมันเป็นอาวุธประเภท artillery นะครับมันคือปืนใหญ่ถ้าเกิดปืนใหญ่อะไรก็ตามเนี่ยที่ยิงแล้วของทุกสิ่งทุกอย่างใน 60 เมตรเนี่ยราบเป็นหน้ากลองเลยเนี่ยผมถือว่าเป็นอะไรที่รุนแรงมากๆเลยนะซึ่งนอกจากนะครับผมความรุนแรงจากการเผาไหม้แล้วเนี่ยจากความร้อนแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่น่ากลัวที่สุดเลยเนี่ยที่เป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดของอาวุธชนิดนี้เนี่ยนะครับมันคือกัมมันตภาพรังสีนั่นเองนะครับแน่นอนว่าอาวุธนิวเคลียร์หรืออาวุธปรมาณูเนี่ยมันต้องสร้างกัมมันตภาพรังสีอยู่แล้วระเบิดชนิดนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมกัมมันตภาพรังสีของมันเนี่ยนะครับสามารถกระจายไปได้ถึง 430 เมตรจากจุดที่มันระเบิดนะครับผมนั่นแปลว่าสิ่งมีชีวิตอะไรก็ตามที่อยู่ภายในรัศมี 430 เมตรเนี่ยนะครับก็จะได้รับกัมมันตภาพรังสีไปด้วยและคนที่ได้รับกัมมันตภาพรังสีเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าก็กลายเป็นเหมือนกับคนป่วยโรคร้ายเนี่ยนะครับผมไปทั้งชีวิตแบบที่เรียกได้ว่าแทบจะรักษาไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดเขาไม่ได้ใส่เครื่องป้องกันกัมมันตภาพรังสีนะซึ่งนี่เนี่ยแหละครับผมที่เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของเจ้าอาวุธตัวนี้เลยทีนี้เนี่ยเรามาดูกันที่เครื่องยิงกันบ้างดีกว่าเจ้าเครื่องยิงเนี่ยนะครับผมมันถูกแบ่งออกมาเป็น2รุ่นนั่นก็คือรุ่น M28 นะครับและรุ่น M29 แตกต่างกันยังไง2รุ่นนี้รุ่น M28 เนี่ยนะครับผมจะเป็นรุ่นที่มีขนาดเล็กกว่าจะสามารถยิงหัวรบได้นะครับในรัศมีเพียง 1.25 ไมล์หรือว่าประมาณ 2 กิโลเมตรนั่นเองนะครับผมส่วนรุ่น M29 เนี่ยจะเป็นรุ่นที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย ยิงได้นะครับในรัศมีประมาณ 2.5 ไมล์หรือถ้าเป็นกิโลเมตรเนี่ยก็ประมาณ 4 กิโลเมตรนะครับผมก็จะยิงได้ไกลกว่าหน่อย โดยที่ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยนะครับผมด้วยความที่มันเป็นปรสนะครับผมหรือว่าปืนไร้แรงสะท้อนเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเขาจะเรียกกันว่า recoilless rifle นะครับผมมันเนี่ยนะครับผมจะเป็นปืนใหญ่ที่มีขนาดเล็กเคลื่อนย้ายง่ายประกอบง่ายนะครับผมโดยที่การเคลื่อนย้ายเนี่ยก็จะสามารถนะครับพ่วงไปได้กับยานพาหนะ 2 ตัวนั่นก็คือ M113 APC นะครับผมหรือว่ารถลำเลียงพลหุ้มเกราะรุ่น M113 หรืออาจจะเคลื่อนย้ายด้วยรถจี๊ปก็ได้นะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าอาวุธชนิดนี้เนี่ยมันก็เป็นอาวุธที่ถูกคิดค้นไว้ใช้เพื่อสนับสนุนการต่อสู้ของทหารราบในแนวหน้าเลยเพราะว่ารัศมีของมันเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าไม่ได้ไกลสักเท่าไหร่เลยถ้าเกิดเทียบกับปืนใหญ่รุ่นอื่นๆของกองทัพที่สามารถยิงได้เป็น 10 กิโลเมตรเลยทีนี้เนี่ยเรามาดูที่ชื่อของมันกันดีกว่ารุ่น M28 หรือ M29 เนี่ยนะครับมันจะมีชื่อเล่นว่าปืนเดวี่ครอกเก็ตนั่นเองเดวี่ครอกเก็ตเนี่ยเป็นชื่อใครเป็นชื่อนะครับผมของสสของสหรัฐอเมริกาในยุคนะครับผมประมาณปี 1800 กว่าๆที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับฮีโร่ของสหรัฐอเมริกาเลยทีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเจ้าอาวุธชนิดนี้เนี่ยยังอยู่ในกองทัพอเมริกาไหมนะครับผมคำตอบก็คือมันได้ถูกปลดประจำการไปเมื่อนานมากแล้วนะครับผมตั้งแต่มันถูกสร้างมาในปี 1959 เนี่ยเจ้าอาวุธชนิดนี้เนี่ยนะครับก็ได้ถูกทดสอบถูกประจำการตามแนวหน้าในประเทศต่างๆในทวีปยุโรปนะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ขึ้นไอ้พวกปืนพวกนี้ก็ถูกนำไปประจำการแถวนั้นแต่มันเนี่ยนะครับผมก็ไม่เคยได้ถูกใช้ในสงครามจริงสักครั้งเดียวในการยิงศัตรูเนี่ยเคยแต่ถูกทดสอบนะครับผมจนปี 1971 เนี่ยนะครับเจ้าปืนประเภทนี้เนี่ยหรือว่าอาวุธปรมาณูที่ใช้ในเชิง tactical หลายอย่างเนี่ยนะครับก็ได้ถูกปลดประจำการไปเหลือเพียงนะครับผมอาวุธที่ใช้ในเชิง strategic เท่านั้นนะครับผมนั่นก็คือพวกระเบิดปรมาณู ICBM นะครับผมขีปนาวุธข้ามทวีปต่างๆทำให้การใช้งานของปืนใหญ่นิวเคลียร์เนี่ยนะครับก็หายไปตามกาลเวลานั่นเองนะครับผมเรื่องราวมันก็เป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดตรงไหนเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมเป็นเรื่องราวสั้นๆที่ฝากมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ